สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเรามาเขียนคำศัพท์ภาษาจีนนะคะคำว่าหนี หนี คำว่าหนี หรือว่าหนีนะคะ แปลว่าคุณค่ะ ซึ่งเป็นคำศัพท์ที่ง่ายมากๆ แล้วก็เป็นการเริ่มต้นเรียนและเขียนอักษรจีนนะคะคำว่าหนีนะคะก็สำคัญนะคะ สำคัญพอๆกับคำว่าหวอเลยนะคะ ซึ่งคำว่าหวอก็แปลว่าฉันนะคะ หนีแปลว่าคุณนะคะ เราเวลาจะพูดกันก็ต้องเป็นวอกับหนี ฉันและเธอ ฉันและคุณประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะ ประโยคเขาเรียกว่าประโยคคำถามนะคะคำว่า你好吗你好吗你好吗แปลว่าคุณสบายดีไหมนะคะ ถ้าเราจะตอบนะคะ ก็ต้องตอบว่า我很好ฉันสบายดีประมาณนี้นะคะค่ะ และอันนี้นะคะก็จะเป็นการเขียนลำดับขีดภาษาจีนที่ใช้จริงนะคะในการสอนนะคะในการเรียนการสอนห้องเรียนวิชาภาษาจีนนะคะ คุณครูก็จะเขียนแบบนี้ให้นักเรียนก่อนนะคะ ซึ่งเพิ่มไปทีละขีดทีละขีดค่ะ และให้นักเรียนนะคะได้ฝึกคัดเป็นตารางคัดนะคะ ก็จะให้กันบ้านกันบ่อยนะคะ ในการคัดตัวอักษรนะคะ ให้นักเรียนได้ฝึกนะคะ ฝึกการเขียนนะคะ จะได้เข้าใจว่าลำดับขั้นตอนตั้งแต่แรกจนถึงเสร็จประโยคเป็นยังไงค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะฝึกคัดตัวอักษรจีนนะคะ ก็กดติดตามช anel ของครูฝ้ายได้เลยนะคะ แล้วครูฝ้ายจะทำวิดีโอนะคะ การเขียนตัวอักษรจีนเป็นลำดับขีดอย่างนี้มาให้อีกนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ